นักเก็บขยะเลเวลหนึ่งพลัง เก้าล้านเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ตอนที่หก เรื่องนี้เป็นเรื่องใหม่ของช่อง เมื่อวานแอดได้ทำรวมตอนตอนที่ หนึ่งถึงห้า ให้แล้วนะขอรับ และคงจะมีหลายคนที่ยังไม่ได้ดู สามารถเข้าไปดูใต้ลิงก์ได้เลยนะขอรับ สนุกแน่นอน confirm ยาฮู
คำเตือนคลิปนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิงอาจมีคำไม่สุภาพเนื้อหาไม่เหมาะสมบ้างนิดๆช่องนี้สร้างเพื่อคนที่ชอบมังงะแต่ไม่ชอบอ่านผมจะพากย์ให้ดีให้สนุกที่สุดนะครับถ้ามีอะไรไม่ถูกใจผมต้องขอโทษด้วยขอบพระคุณทุกคนที่เข้ามารับฟังกันนะครับ
เธอคือคุณหนูหลิวซิงหลานเลยนะ อย่าไม่มัวยืนจ้องแบบนั้นอยู่สิมัวแต่ยืนเมออะไรอยู่อีก รีบเดินไปได้แล้ว ครับครับ ผมจะพยายามไม่ทำตัวเป็นตัวถ่วงสำหรับทีมนะครับ ดีมาก ตื่นตัวไว้ และก็อย่าทำตัวประมาทเด็ดขาด ไปลุยกันได้ ครับผม ครับผม เข้าหุบเหวรอบนี้ เราจะต้องโกยเงินมาให้ได้เยอะมากที่สุด จากการต่อสู้ในหุบเหวครั้งล่าสุด เราได้ชำนาญทั้งการใช้โล่นักรบและมีดสั้น ทั้งความสามารถของ Berserker และอย่างสุดท้าย เราได้ความสามารถของบอส monster มาด้วย ทำให้เรามีการฟื้นฟูระดับสูงของพืชกินคน และเพราะการอัพแต้มค่าสถานะของเรามันได้มาจากการรีไซเคิล ทำให้เราได้แบ่งค่าสถานะของเราได้เท่าๆกันได้ ซึ่งตอนนี้แต่ละค่าสถานะต่างๆของค่าพลังมันมากกว่าหนึ่งร้อยแต้มแล้ว แต่มันก็สมเหตุสมผลอยู่แล้วนะ เพราะว่าหุบเหวก่อนหน้านี้ เราเป็นคนที่เก็บกวาดคนเดียวทั้งหมดเลย ว่าแต่ว่าพวกเขาจะต้อง up level ถึงเท่าไหร่กันนะ ถึงจะมีค่าสถานะและค่าพลังต่างๆทุกอย่างถึงหนึ่งร้อยแบบเราได้ ขอดูหน่อยเถอะ ดวงตาแห่งการสังเกต พลังโจมตีของเขาในตอนนี้มีเพียงแค่สิบสองแต้มเอง และนี่มันอะไรกัน ค่าความฉลาดแค่หนึ่งแต้ม ถ้ามนุษย์ปกติเหมือนเราก่อนหน้านี้มีค่าพลังโจมตีที่หนึ่งแต้ม แปลว่านักรบแบบเขามีพลังมากกว่ามนุษย์ทั่วไปสิบสองเท่าสินะ แล้วค่าพลังโจมตีของเราที่ตอนนี้มีมากกว่าหนึ่งร้อย นั่นก็แปลว่าพลังของเรามากกว่ามนุษย์ทั่วไปถึงหนึ่งร้อยเท่าแล้วนะสิ หืมตรงนั้นมันเกิดอะไรขึ้น เสียงอะไรนะ ดูเหมือนว่าโครงสร้างใต้ดินมันไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ละมั้งครับ <laughs> ทุกคนครับทุกคน ผมเจอกล่องสมบัติครับ ฮ่า ฮ่ายุ่งยากซะแล้วสิ ในนี้พวกเราไม่มีอาชีพนักฆ่าไว้ปลดกุญแจซะด้วย แถมอย่างน้อยๆนะกล่องนี้น่าจะอยู่ในระดับ เอ ด้วยนะเนี่ย ทุกคนครับ ให้ผมลองดูได้ไหมครับ ฮะ นี่นาย เอาน่า ผมขอลองดูแป๊บเดียวเองครับ ไม่เป็นไรหรอก กล่องนี้เปิดง่ายชะมัดเลยแฮะ อาจารย์นี่เปิดได้ยังไงกันเนี่ย นี่ skill สะเดาะกุญแจนะมันเป็นอาชีพของนักฆ่าที่จะต้องมีเลเวลสูงกว่าเลเวลห้าถึงจะสามารถใช้งานมันได้ไม่ใช่หรอ นักเก็บขยะเลเวลหนึ่งแบบผมนะครับ มันทำงานทุกอย่างเป็นหมดนั่นแหละครับ ผมสามารถเรียน skill จิปาถะได้หมดนะครับ เยี่ยมเยี่ยม <laughs> ดีมากดีมาก เดี๋ยวพวกเราจะแจกจ่ายรางวัลหลังจากจบงานกันนะ เออ ได้ครับ ค่ะ เดี๋ยวก่อนนะครับ ดูเหมือนว่าจะมีอะไรอยู่ข้างหน้านั่นด้วย เอ๊ะ นี่นี่นี่ นายมันเลเวลหนึ่งจริง ๆ ใช่ไหม <laughs> เรื่องจริงครับ อย่าคิดมากไปเลยนะครับ ทุกอย่างมันเป็นประสบการณ์ในการเอาตัวรอดของผมในหุบเหวนะครับ ผู้ชายคนนี้
ระบบความน่าเชื่อถือสำเร็จ สามารถโน้มน้าวเป้าหมายได้ง่ายขึ้น
อ๋อ เป็นแบบนี้นี่เอง อ๋อ ฉันเข้าใจแล้ว สาเหตุที่คำพูดของเราดูน่าเชื่อถือมาก มันเป็นเพราะว่าค่าความฉลาดของเรามีค่าถึงหนึ่งร้อยแต้มสินะ นี่ รับไปสิ นี่เป็นรางวัลของนาย แต่ว่าดูเหมือนว่าพวกเขายังประเมินเราต่ำไปอยู่นะเนี่ย ไม่ต้องทำหน้าดีใจขนาดนั้นก็ได้ เอาละถ้าอย่างนั้นพวกเราเดินไปต่อกันเถอะ นี่มันอะไรกันนะ ข้างในนี้คือห้องสมบัติลับงั้นเหรอ แต่ว่านะ พวกเราจะมาถึงง่ายเกินไปหรือเปล่า ใจเย็นนะ บางทีพวกเราอาจจะโชคดีหุบเหวนี้อาจจะไม่มีห้องบอสอยู่ก็ได้
ห้องรางวัลเป็นห้องที่ไม่มี monster อยู่ มีเพียงแค่สมบัติลับของหุบเหวเท่านั้น
อย่าเพิ่งดีใจเร็วเกินไปมากนัก บางทีมันอาจจะมี monster เกิดขึ้นมาใหม่ก็ได้ แผ่นหินที่วางอยู่นี่ มันคงจะไม่ใช่รางวัลหรอกใช่ไหมครับเนี่ย ดูเหมือนว่าข้างในนี้จะไม่มีอะไรเหลือแล้ว พวกเราออกไปจากที่นี่กันเถอะครับ มีคนเคลื่อนไหวแผ่นศิลา พิธีกรรมเลือดกำลังเริ่มต้น เจ้าโง่เอ้ย นั่นมันคือกับดัก มันไม่ใช่ของรางวัลซะหน่อย นั่นมันคือปีศาจฝันร้ายแห่งเลือด ทุกคนเตรียมตัวต่อสู้ เพื่อไม่ให้พลังของเราดูน่าสงสัยเกินไป ให้พลังของเราอยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คงจะเพียงพอแล้ว แหวนที่พระเอกใส่อยู่ก็คือแหวนแห่งความอ่อนแอนะขอรับ
เอฟเฟกต์แหวนแห่งความอ่อนแอลดค่าสถานะทั้งหมดของผู้สวมใส่ได้ตามความต้องการ
ขยะประเภทไหนกันเนี่ยถึง drop ของแบบนี้ออกมาได้ ใส่ไปแล้วมันจะมีประโยชน์อะไรกันฟะ โชคดีที่ตอนนั้นเราเก็บเอาไว้ บางทีของที่ดูไร้ประโยชน์มันอาจจะมีประโยชน์ในบางช่วงเวลาของมัน ทักษะ skill พุ่งพริบตา ฮะ แค่ทีเดียวเนี่ยนะ น่าสนใจดีนี่ หืม บ้าเอ้ย พวกมันเป็นตัวอะไรกันแน่ละเนี่ย เอ๊ะ นี่มันอะไรกัน พวกมันกำลังรวมตัวกันเป็นกลุ่มก้อน เป็นรูปร่าง บ้าเอ้ย มันกำลังกลายร่างให้มีรูปร่างเหมือนกับมนุษย์แบบพวกเรา ปีศาจฝันร้ายแห่งเลือด สภาวะปกติของมันจะเปราะบางมาก แต่เมื่อมันพุ่งเข้าโจมตี มันจะเปลี่ยนรูปร่างและเสริมความแข็งแกร่งตามศัตรูที่มันพบเจอ น้อย ย่า เยี่ยม ทำได้ดีมาก <laughs> แน่นอนอยู่แล้ว เอ๊ะ นั่นมันอะอะไรนะ เอออาอาอา บ้าน่า ตัดหัวไปแล้วมันก็ยังไม่ตายอีกงั้นเหรอ เอออา
ท่านสามารถสนับสนุนช่องค่าแปลค่ายาแก้เจ็บคอได้ในวันนี้เบอร์โดเนท ศูนย์ แปด สอง หก สี่ เจ็ด สอง เจ็ด เจ็ด แปด ขอบคุณมากนะขอรับ